ร่วมเป็นเจ้าภาพปิดทองฝังลูกนิมิต ลูกบริวาร 169 ลูก รับมอบเหรียญทองคำชนะจนรวยพันล้าน เจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต 30,000 บาท ได้รับมีดตัดหวายฉลองอุโบสถไม้ตะเคียนทอง หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นแห่งเมืองตักกศิลา มหาสารคาม ฉลองโบสถ์15 วัน 15 คืน วันที่ 8 ถึง 23 เมษายน พุทธศักราช 2566 โบสถ์ไม้ตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งเดียวในประเทศไทย ร่วมทำบุญซื้อที่ถวายวัด 40 ไร่ มูลค่า 47 ล้านบาท 8 เมษายน ร่วมบวชชีพราหมณ์ สวดพุทธาภิเษกตลอดคืน พร้อมพิธีปลุกเสกเหรียญ ฉลองโบสถ์ไม้ตะเคียนทอง วาระพิเศษ รุ่นสมปรารถนาบารมี ปลุกเสกข้ามวันสอดแจ้ง รุ่นนี้ต้องมีไว้ครอบครอง ครั้งเดียวในวัดพิธีใหญ่สำคัญ ฉลองโบสถ์ไม้ตะเคียนทอง วันที่ 12 เมษาชมมหรสพคอนเสิร์ตไผ่พงศธรรถแห่เต็มคัน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
วันที่ 21 เมษายน ชมคอนเสิร์ตการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของศิลปิน ร้องเพลงถวายหลวงพ่อ นำโดยเจ้าพ่อเพลงอกหัก บอยพนมไพร ทดเวลาบาดเจ็บและเพลงกำลังดัง ส่งสการในงานแต่ง สารคามจำบ่อลืม
หลงมนต์คนงามสาวสารคามคนไข้ จักยังดลใจ ให้มาพบพ่อมาเห็น อายคน
สมจิตบ่อทอง featuring กับบิวบอง เจ้าของเพลง พระสุริยันองค์เด่น
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองป่าป่า มีผู้หญิงสวยมาก เอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้สึก ผีหรือคนมายืนรอ
ปรีชาปรัดภัย
มาบอกให้สึก
ต้าตอจวเจ้าของผลงานเพลงท้าวเวสสุวรรณ
ให้สมมาขอเป็นลูกขององค์พ่อ ขอยังให้สมดังตั้งใจ พวกหมู่มันอย่าแผ่วพานมาไกล ให้ หนีไกลจากสายตาลูกกู
เดือนเพ็ญอำนวยพร featuring จ๋าเกวรินลำเรือดำน้ำเจ้าของผลงานเพลง เต้ยฟ้อนอ้อนทำบุญ
รถติดทุกวันบ่เว้นรถติดทุกวันบ่เว้นอยากเห็นวัดดังบ่พีพระธาตุศรีสารคามหลังล้นคนไหวอยู่ประจำเศร้า
กูแคน เจ้าของกลอนลำ ลำซิ่งมหาศรัทธาวัดป่าวังน้ำเย็น
หานักพัฒนาแห่งเมืองตากศิลามหาสารคาม คุณงามความดีเพิ่นลูกศิษย์เด็กกล่าวขาน มอบรถให้โรงพยาบาล 14 คัน ยอดกฐิน114 ล้าน อนุโมทนาสาธุการน้ำเพลินครับพี่น้องครับ
อาร์มชุติมา featuring เก่งทัชยะ เจ้าของผลงานเพลง กราบท้าวเวสสุวรรณแห่งวังน้ำเย็น
ไหว้วอนขอพรท้าวเวสสุวรรณแห่งวังน้ำเย็น ให้ชีวิตลูกร่มเย็นปัดเป่าความฮ้อนให้จางหายไป เปิดตาให้ลูก
แซกชุมแพ เจ้าของผลงานเพลงชนะจน
อาราธนาติดตัวหัวใจสุริยันตำนานมหายันแห่งลุ่มน้ำโขงให้ชีวิตได้มีมงคลด้วยแรงมหา
และอีกมากมาย เต้ยอธิบดินทร์งัดทั้งงัดธัญญาอาสยามเซียนหลังต้องเตบักเซียงไทยบ้าน 22 เมษายน 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิต มีเจ้าภาพถวายเงินโปรยทาน1 ล้านบาท ชมมหรสพกับหมอลำคณะดังคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราช แสงสีเสียงเต็มระบบสอดแจ้ง วันที่ 23 เมษายน ชมมหรสพหมอลำดังคณะคำผุนร่วมมิตรไฟแสงสีเสียงเต็มระบบ ลำเรื่องต่อกรจนสอดแจ้ง สอยดาวรางวัลใหญ่ พระทองคำแจกทุกวัน รวมมูลค่ามากกว่า1 ล้านบาท เดินเที่ยวงานแสวงบุญ ถ่ายภาพกับไฟแสงสีได้ตลอดคืน 24 ชั่วโมง ระบบไฟประดับหลักล้านยกมาที่นี่ 15 วัน 15 คืน เจ้าภาพจอดราชสีห์อีสานฟาร์มณเชโชคเจริญ 98 ฟาร์ม ปอเปาบารมีโคสปัญโย ประธานดำเนินการฝ่ายสงฆ์พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็น พระครูปลัดทรงศักดิ์นิราลโยเจ้าอาวาสวัดป่าวังน้ำเย็น